สวัสดีค่ะ ว่าจะเดินเข้าบ้านไปแล้วนะ แต่อากาศมันสดชื่นก็เลยนั่งต่อ นั่งเมาต่อ ทุกท่านว่า แต่งงานกับ ชาวต่างชาติสินสอดสำคัญไหมคะ เจ๊ว่าสำคัญนะ <laughs> เจ๊ว่าสำคัญนะคะ สินสอดเนาะโอ้ยอะไรกัด สำคัญยังไงนะคะ จะได้มากจะได้น้อยก็ขึ้นกับ ท่านผู้ชายด้วยนะคะ ถ้าส่วนตัวเจ้เนาะ เจ้ไม่เรียกสินสอดนะคะ เจ้เรียกแบบว่า อยู่แล้วมีความสุขด้วยเนาะแล้วก็ ตอนที่เจ้เรียกสินสอดเยอะหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเจ้นึกก่อน ถ้าได้เบ็ดเสร็จไปแล้วนะคะ บ้านหลังหนึ่งเนาะ เจ้เรียกสินสอดจากฝรั่งเนาะแต่ว่าแม่เขาก็เรียกคืนเหมือนกัน <laughs> โอ้ยเจ้ต้องเสียสินสอดให้ฝรั่งเด้อ <laughs> เอ้ยฝรั่งไม่ได้แต่งงานเจ้นะ เจ้แต่งงานฝรั่งก่อนนะทุกท่านเนาะ เจ้เสียสินสอดให้ผู้ชายทางนี้ก่อนเนาะแต่งงานกับผู้ชายเนาะต้องเสียเงิน เด้อ แม่เขาเรียก แม่เขาเรียกเนาะตอนที่แม่เขา ยังมีชีวิตอยู่ตอนที่เราแต่งงานกันเนาะเขาก็เล่าไปสู่กันฟังว่า พิธีโบราณจริงๆแล้วผู้หญิงต้องจ่ายค่าสินสอดนะคะ เจ๊ก็คิดไปเจ๊ก็มีเท่านั้นเจ๊ก็ให้เท่านั้นนะ <laughs> พอถึงเวลาแต่งมันก็ต้องแต่งนะคะทุกท่านเนาะ ถามว่าสินสอดเจ๊ได้เยอะไหมคะที่เมืองไทยเจ๊ คุยสองคนนะ เจ๊คุยกับเขาสองคนคือเจ๊ไม่ให้แม่เจ๊เรียกสินสอดนะคะแต่ถ้าแม่เจ๊เขาจะเรียกเป็นล้านก็ให้เนาะก็ให้ถ้าถามว่าจะให้เป็นล้านไม่ให้ค่ะแต่มันจะคุ้มไหมคะอย่างเงี้ย สินสอดเอาไปวางไว้เลยนะคะหน้าพานอย่างเงี้ย เป็นล้านก็ให้ได้เนาะ สามีเจ้เขาบอกว่าเขาให้ได้แต่พอเจ้มาคิดอีกทีไม่ใช่ฝรั่งถามนะ ใจเจ้มาคิดอีกทีหนึ่งเจ้ว่าเงินล้านใช้แป๊บเดียวก็หมดอันนี้สำหรับตัวเจ้นะ ไม่ดราม่านะคะนี่เรื่องจริง เท่าที่การดูการใช้เงินทางบ้านเราเนาะ มันจะเอาไปใช้อะไรให้มันงอกเงยอ่ะมันยากนะคะสำหรับ ใครที่แบบไม่มีธุรกิจอะไรเงี้ยทำต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากเจ๊คิดว่าเงินล้านมาหมดแป๊บเดียวนะคะไม่แน่ไม่ถึงปีก็หมดเนาะส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่ว่า ใช้เงินมือเปิบใครที่ไม่ได้ยินว่าใช้เงินมือเปิบ ลองไปดูค่ะที่บ้านเนาะจะใช้แบบโอ้โห คือ ใช้ไม่คิดนะคะอันนี้เนาะไม่ได้ว่าเนาะ <laughs> แต่ว่าเจอมาด้วยตัวเองเนาะทีนี้ กลับมาคิดอีกทีหนึ่ง เจ๊ก็เลยบอกสามีเจ๊ว่า ขอบ้านหนึ่งหลังได้ไหม เจ๊บอกว่าขอบ้านให้แม่อยู่หนึ่งหลังได้ไหมค่อยๆค่อยๆสร้างไปก็ได้ค่ะคล้ายๆแบบสินสอด ต้องผ่อนจ่ายอะค่ะคือเราไม่อยากแบบ ไปกู้ยืมเสียเต็มที่อะไรอย่างงี้ค่ะนอกจากว่า เรา จำเป็นต้องทำแล้วเงินส่งไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้ออุปกรณ์ไม่ทันเนาะขาดเหลืออย่างเงี้ยเราก็ต้องยืมเนาะอันเนี้ยก็เจ๊ก็เคยทำคลิปเนาะติดหนี้หัวโตเลยตอนนั้นเนาะ แล้วก็ เจ๊ได้ขอ ก็เป็นทองเนาะเจ๊ชอบทองเนาะเจ๊ก็เลยขอทองเขา <laughs> ขอทองเขาด้วยเนาะ ทองก็ขอสร้อยบาทหนึ่ง ข้อมือ3 บาทไม่รู้จะเอาไปทำไมก็ไม่รู้ค่ะขอไปอย่างนั้นแหละค่ะเผื่อได้ก็ได้จริงๆนะคะ <laughs> ขอเผื่อได้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เสียใจแต่ว่าขอเขาเนาะ ขอเขาแล้วก็ ก็บ้านก็ได้นะคะก็เสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะ ก็ทุกวันนี้เขาก็อยู่กันแบบเท่าที่ เจ๊ทำให้เนาะไม่ได้เลิศหรูนะคะทุกท่านแต่ว่า ดีกว่าเก่านะคะดีกว่าที่แบบว่า พูดไปก็เหมือนเจ๊อยู่ใน บ้านหลังเล็กๆนุชที่ว่า สร้าง เหมือนสร้างไม่เสร็จสักทีอะค่ะเพราะว่าด้านการเงินด้วยเนาะแล้วก็ การที่เราทำงานที่ เมืองไทยแล้วก็ยังไม่ได้มีแบบรายได้เป็นกอบเป็นกำซึ่งจะต้องไปทำบ้านทีเดียวให้เสร็จเนาะก็ค่อยๆทำเหมือนกันแล้วพี่น้องก็ยังตัวเล็กๆอยู่เลยเนาะตอนสมัยนั้นเนาะทีนี้เจ๊ได้ก้าวมาที่นี่ก็เลยแบบคุยกับฝรั่งเนาะก็ขอบคุณฝรั่งแหละเนาะขอบคุณผ่านนี่แหละค่ะที่แบบเขา เห็นด้วยแล้วก็โอเคคิดดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบ ขอดูก็ใช้เคล็ดลับนิดนึงนะคะคุยไปเหมือนคิด กว้างเนาะอ๋อเสร็จแล้วเจ๊ก็ บอกสามีเจ๊ว่าขอเงินเดือนให้แม่ทุกเดือนเนาะจริงๆแล้วเราก็เป็นคนส่งนั่นแหละค่ะแต่ว่า เหมือนเรา ใช้ จิตวิทยา <laughs> คุยกับสามีไปนิดนึง เขาเรียกว่าอะไรคุยแบบ หยอดหวานหยอดอะไรไปนิดนึงก็คือก็ได้นะคะก็ส่งให้ทุกเดือนเนาะอาจจะมีส่งให้เร็วบ้างช้าบ้างนะในช่วงที่ระยะที่ เรา กำลังหางานทำด้วยอะไรเงี้ยสามีก็ให้เนาะทุกวันนี้ก็ให้ส่งไปก็ขอบคุณหลายๆค่ะคุณสามีค่ะ ก็เขาก็ค่อนข้างประเสริฐนะอันนี้ไม่ได้ยกยอสามีตัวเองนะแต่ว่า ถ้าเกิดว่า หา ใครที่หาสามีได้ที่ว่าเข้าใจเราว่าที่บ้านเราพ่อแม่เราก็ยังต้องการดูแลเนาะก็เนื่องด้วยทางบ้านเรามันไม่มีเกษียณไม่มีอะไรกินนะคะอาจจะมีแต่ว่ามีน้อยหรือเปล่าแม่เจ๊เขาบอกว่าเขาได้เดือนละ800ไหมคะ เจ๊ก็เล่าบอกสามีอย่างเงี้ยมีอะไรรายได้ทางไหนเพิ่มมาแต่เราก็ไม่ได้หักอะไรนะคะเพราะว่า800เนี่ยทางบ้านเราไหนจะ งานบุญงานโอ้จิปาถะเลยนะเท่าที่เจ๊ไปอยู่แล้วก็ดูเนาะ ก็งานการเรียรัยอะไรก็เยอะนะคะเยอะมากนะคะเท่าที่เจ๊ดูอะแต่แปลกนะคะเวลาเรามาอยู่ทางนี้ค่ะวัฒนธรรมมันไม่เหมือนกันนะคะเวลาเราไปโบสถ์นะคะ เราจะ หยอดให้กับโบสถ์ก็ได้เนาะอย่างเงี้ย แล้วแต่ความศรัทธาของเราอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ การที่ตรงนั้นแต่งงานคนนี้จะทำอะไรเขาก็ไม่ได้มายุ่งกับเรานะคะเขาไม่ได้เวียนแต่ว่า เราจ่ายภาษีไปไว้เรียบร้อยแล้วไงคะเขาก็เอาส่วนนั้นไปแบ่งแยก ไปเป็นการรักษาตรงนั้นไปเป็นการรักษาตรงนี้แล้วก็ เอาไป เตรียม ทำอะไรนะทำเกี่ยวกับหลุมฝังศพทำศพอะไรเงี้ยค่ะจิปาถะเนาะก็อันนี้ก็เอาไปแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วค่ะมีมากกว่านี้อีกนะ จะจำไม่ได้ว่าเขาเอาไปทำอะไรบ้างอ๋อ เหมือนเอาไปจ่ายคล้ายๆประกันอะไรเงี้ยการรักษาเรานี่แหละค่ะก็เจ๊ว่ามันดีนะ หักไปแล้วก็หักไปเลยค่ะแต่ว่าเมืองไทยเราไม่ได้ไปเสียเยอะขนาดนั้นเนาะเท่าตอนที่เจ๊ทำงานโรงงานเจ๊จำได้ว่าเท่าไหร่เสีย 7% ไหมคะไม่รู้ตอนนี้ยัง 7% อยู่หรือเปล่าเนาะ แต่ก็มันนานมาแล้วเนาะจำไม่ค่อยได้ ซึ่งเวลาเราแก่ตัวมาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เก็บหรือเราไม่ได้ไปทำธุรกิจส่วนตัวทำอะไรอยู่บ้านแบบ สามารถอยู่จนแก่เฒ่าได้เนาะก็ควรมีลูกหลานดูแลนะคะซึ่ง เจ๊ก็ยังดูแลพ่อแม่เจ๊อยู่เนาะแล้วก็มีน้องสาวเข้ามาก็เจ๊ก็ให้น้องสาวรับผิดชอบเป็นบางส่วนเนาะอันนี้ก็ เหมือนกับเราแบ่งภาระ ช่วยกันนะคะก็คือ เราไม่อยากสบายคนเดียวนั่นเองก็ต้องแบ่งเจือจุนครอบครัวเนาะแต่ส่วนพี่น้อง เราก็ต้องให้เขาไปสู้ดิ้นรนของตัวเองนะคะซึ่งเราได้ช่วยเขามาพอ สมควรแล้วนะคะซึ่ง มันถึงเวลาที่เขาควรจะออกไปสู้ของเขาแล้วนะคะ หลายๆท่านนะคะคิดว่าเมียฝรั่งเนาะอาจจะมาแบบเจือจุนได้ทั้งแบบสะใภ้ ทั้งเขยอะไรเงี้ยทั้งพี่เขยน้องเขย น้องสะใภ้พี่สะใภ้แบบโอเจือจุนคนนั้นคนนี้ต้องการนะจริงๆอ่ะเจ๊ว่า พี่น้องอะคิดผิดนะคะ เหมือนเมื่อก่อนเนี้ยเจ๊มาอยู่ที่นี่คนเดียวเนาะ ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ เอา น้องสาวตัวเองนะมายกตัวอย่างเหมือนกันเนาะน้องสาวอยากได้รถนะคะอยากได้รถไปทำ ธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นนะเจ๊เห็นด้วยเนาะก็เลยช่วยนะคะแล้วทีนี้ก็ ภาระก็เราก็มาช่วยแบ่งปันกันก็หาเงินช่วยกันนะคะผ่อนรถอะไรเงี้ยค่ะก็มีผ่อนเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ที่ว่า กรณีไหนเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าเราไหวก็ช่วยได้แต่ว่าถ้าเราไปแบกภาระเสียทุกคนน่ะชีวิตของเรามันจะอยู่ไม่เป็นสุขที่นี่อะค่ะมันแบบมันต้องมีการปฏิเสธบ้างนะคะแล้วก็ ก่อนจะทำอะไรก็ปรึกษากันก่อนไม่ว่าที่บ้านหรือที่นี่เนาะควรจะปรึกษาบางทีเขาก็ คือทำไปแล้วปฏิบัติไปแล้วเหมือนไปรับปากอีกคนนึงว่าเราจะช่วยเขาอย่างเงี้ยแต่ตัวเองไม่มีแต่รับปากไว้ก่อนอย่างนี้มันก็ไม่ดีนะคะทุกท่านเนาะเจ๊ก็ไปเอาอะไรมาพูด บอกเรื่อยเปื่อยไปเนาะมันเป็นอะไรที่แบบ มันมาอัตโนมัตินะคะทุกท่านซึ่งเจ๊เจอปัญหาแบบนี้มาเยอะนะไม่ใช่แค่ส่วนตัวนะแบบเพื่อนรอบข้างรอบด้านก็ เจอมาเยอะค่ะสิ่งที่แบบ มันไม่ต้องซื้อก็ได้เนาะ บางครั้งความอยากของคนเรามันก็ต้องชะลอไว้บ้างเนาะเอาที่ว่าเราไหวนะคะ บางทีก็เราอยากได้จนแบบ มาบังคับตัวเองให้หาจนแบบตัวเองเหนื่อย ตัวเองท้อมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ ถ้าว่า มันเลือกได้มันต้องแบบเลือกที่ จะปฏิเสธเนาะเจ๊เคยแบบเวลาเจ๊ไปทำงานอย่างเงี้ยเจ๊ไปหาหมออย่างเงี้ย เขาก็จะบอกเราเสมอว่าเราต้องสอนตัวเองให้บอกว่า ไม่ทำ ไม่รับรู้ ไม่เอา เหนื่อยต้องพักอย่างเงี้ยนะคะเขาจะบอกเราตลอดเลยซึ่ง เจ้นะมีปัญหาเรื่องที่บอกว่า ปฏิเสธคำว่าไม่นะคะแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าบอกปฏิเสธไม่ตลอดเลย <laughs> ไม่บ่อยเหลือเกินไม่ทำไม่ไปไม่อะไรทั้งนั้นนะคะจะไม่แล้วก็ ซึ่งไม่ ซึ่งเวลาเราปฏิเสธเนี่ย คำว่าไม่นั้นน่ะเราเอาไปทำอะไรมันปฏิเสธเกี่ยวกับอะไร ถ้าปฏิเสธไปเรารู้สึกดีขึ้นเราก็ทำนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเองเหนื่อยกายเหนื่อยใจอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องไป รับปัญหาเสียทุกอย่างเข้ามาเนาะ เหมือนบางครั้งอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเจ๊ปฏิเสธงานไม่ได้เวลาเขาเรียกให้ทำงาน เอ็กซ์ตร้าอย่างเงี้ยค่ะคือเราทำงานอยู่แล้วนะคะเสาร์อาทิตย์เราควรได้พักวันหยุดเราควรได้พักแต่เมื่อก่อนเนี่ยเจ๊โลภเนี่ย <laughs> เจ๊โลภเจ๊ไม่ค่อยพักนะคะใครโทรมาตอนเช้าปุ๊บอุ้ยวิ่งไปอย่างเร็วเลยค่ะซึ่งแบบ เราทำงานเยอะ ร่างกายเราจะล้าร่างกายเราจะ เขาเรียกอะไรเก็บความเจ็บความป่วยเอาไว้ข้างในเราไม่ยอมป่วยพอเรา รู้จักคำว่าไม่รู้จักคำว่าปฏิเสธเป็นร่างกายเราจะต้านเราร่างกายมันจะทำให้เราแบบ รู้สึกรีแลกซ์จนแบบเราไม่สบายเราป่วยไปเลยนะคะทุกท่านเนาะก็ฝากไว้ด้วยเนาะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองเหนื่อยก็พักนะคะทุกท่านเนาะเพื่อให้เรามีแรงลุกขึ้นสู้ต่อไปเดี๋ยวเจ๊ก็เริ่มทำงานแล้วค่ะนะคะขอให้ท่านโชคดีมีชัยทุกคนนะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสู้ต่อไปกันเด้อจ้ะทุกคนนะ ก็มาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ